วันนี้เราจะคุยกันเรื่องประเด็นว่าไม่อยากถูกถามท่ามกลางคนเยอะๆ เราจะมานำเสนอในแง่มุมที่แตกต่างกันยังไงได้บ้างนะคะ คุณกำลังอยู่กับ plearn Podcast ในช่วง เอ็กซ์ วาย Talk นะคะ Talk ที่จะตีแผ่ในแง่มุมหรือประสบการณ์ที่อาจจะแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดคุณสามารถหยิบบางมุมมองไปทำให้เกิดประโยชน์กับคุณได้ เราก็ดีใจแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าไม่อยากถูกถามท่ามกลางคนเยอะๆ คุณอยู่กับจีนาจีนาฟูค่ะ
และมีนมาริสาโมรานอค่ะ
งั้นเราปูพื้นกันแบบนี้ก่อนดีไหมน้องมีน ปูพื้นที่ว่ามันไม่เกี่ยวกับว่ารู้คำตอบหรือไม่รู้คำตอบนะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดเราเราไม่รู้คำตอบเราจะไม่อยากถูกถาม ฉะนั้นประเด็นนั้นตัดไปก่อนเลย ไม่อยากถูกถามเพราะฉันไม่รู้คำตอบ อันนั้นตัดไปก่อน เพราะว่าทุกคนก็เป็นหมด พี่จีน่าถ้าพี่ไม่รู้คำตอบ พี่ก็จะไม่อยากถูกถามเหมือนกัน เราจะคุยกันในแง่ที่ว่าเรารู้คำตอบ แต่เราก็ยังไม่อยากถูกถามอยู่ดีน้องมีนมีเรื่องไหนที่อยากจะมาแชร์เราบ้างคะ
นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งค่ะพี่จีน่า คือด้วยความที่เราเรียนด้วยกันตลอด แล้วก็แบบเวลาที่ไปสัมมนาหรือไปประชุมต่างๆอะค่ะ ก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆกัน แล้วเพื่อนคนนี้ค่ะ เป็นลักษณะของเพื่อนที่เหมือนไม่ค่อยอยากตอบคำถามอะ ไม่อยากเวลาที่อาจารย์ถามหรือเวลาที่แบบช่วงคำถามที่อาจารย์บอกว่า เอ๊ะ มีใครจะถามปัญหาอะไรบ้างไหม อ่า แล้วไม่มีใครถามอะไรใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์ก็มักจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูขอถามหน่อยนะ แล้วเพื่อนคนนี้ก็จะชอบแบบก้มหน้าก้มตาหรือแบบดูเอกสารหรือหาเรื่องออกไปแบบนอกห้องอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยมินไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ หรือแบบเฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์มาเดี๋ยวออกไปโทรศัพท์แป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย คือบ่อยๆหลายๆครั้งค่ะ จนมีวันนึงมินถามเหมือนกัน มินถามไปว่าทำไมแกต้องกังวลเรื่องการจะโดนถามขนาดนี้วะ อ่า ด้วยความที่แบบเราไม่เข้าใจเพื่อนคนนั้นก็ตอบมาว่า ก็กลัวว่าตอบคำถามไปแล้วเนี่ยจะถูกคนอื่นมองว่าโง่ กลัวว่าแบบตอบไปแล้วเนี่ยคนอื่นจะไม่เข้าใจ แล้วแบบมาประเมินว่าเราแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
อืม อืม ตรงนี้พี่จีน่าฟังแล้วทำให้พี่นึกถึงสัมมนาหนึ่งที่พี่จีน่าไปเข้าค่ะน้องมีน แล้วก็เป็นแนวความคิดที่ช่วยพี่จีน่าเยอะมากเลย ตรงที่น้องมีนถามเพื่อนอะตรงนี้พี่รู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายคนรวมถึงตัวพี่เองด้วยนะคะ เวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่เรากลัวคนอื่นจะประเมินเราอะ บางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าเฮ้ยคนจะคิดว่าเราตอบถูกตอบผิดปะวะหรือคนจะคิดว่าอันนี้ไม่ได้ประโยชน์ไม่น่าพูดเลยหรือเปล่านะ อันเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดของเราเอง และไม่ได้แปลว่าความคิดนั้นเป็นความจริง ยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่จีน่าไม่ไม่อยากตอบ เพราะพี่กลัวคนอื่นจะมองว่าพี่ตอบผิดสมมติ หรือคนอื่นจะมองว่าพี่จีน่า show off อ่ะสำหรับพี่จีน่านะ สาเหตุที่พี่จีน่าไม่ค่อยอยากจะเสนอตัวตอบคำถามท่ามกลางคนเยอะๆ เพราะว่าสำหรับพี่พี่จะกลัวคนอื่นหาว่าพี่ show off แต่นั่นมันเป็นเพียงความคิดของพี่เอง
อืม
ในสัมมนาเขาใช้คำว่า it is just a thought มันก็เป็นแค่ความคิดของคุณ ไม่ได้แปลว่ามันคือความจริง พี่จีน่าไม่ได้ไปลองถามคนอื่นนี่ว่า น้องมีนคิดว่าพี่ show off ป่ะคะเมื่อกี้ที่พี่ตอบ คนนี้คุณคิดว่าดิฉัน
อืม
show off ไหมอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็ไม่ได้ไปถามใช่ป่ะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าพี่ show off ก็ได้ ต่อมาพี่จีน่าขอแชร์ในมุมประสบการณ์ที่พี่จีน่าเจอแล้วกันนะคะ พี่เคยทำงานในองค์กร แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบผู้นำในองค์กรเช่นเดียวกันนะคะ พี่สัมผัสได้ว่าในทีมงานที่มีทั้ง extrovert introvert ปนกันอยู่เนี่ย mix กันอยู่อะค่ะ ถ้าเป็น extrovert จะไม่ค่อยมีปัญหา สมมุติถามคำถามอะไรไป เขาจะเสนอตัวในการตอบประจำประจำ และพี่ก็สัมผัสได้ว่า แต่ถ้าเป็นคนประเภทที่ไม่ค่อยพูด เงียบๆ เป็นนักคิดอะเขาจะไม่ค่อยเสนอตัวในการตอบคำถาม แต่ถ้าพี่จีน่าถามเขาไปคำตอบเขามันจะว้าวเสมอๆเลย
อา
พี่ก็เลยไปถามทั้งผู้เข้าอบรมลูกศิษย์ต่างๆ คนในครอบครัวเพื่อนฝูงที่เป็น introvert ว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบไม่อยากไม่อยากเสนอตัวก่อนอ่ะ
อา
อ่ะก็ได้หลายแง่มุมเหมือนกันนะคะเผื่อ
อยากฟังค่ะ อยากฟัง
อ่า
เออ
ได้หลายแง่มุมอ่ะมุมแรกแล้วกัน เป็นมุมที่ว่าเขามีคำตอบในใจนะ introvert เนี่ยคนเงียบๆอ่ะเขามีคำตอบในใจตอบได้ด้วย แต่ก็ขี้เกียจตอบอ่ะขี้เกียจยกมือเสนอตัวตอบ เขาก็อาจจะอยากเซฟพลังงาน กับอีกตัวอย่างหนึ่งเห็นชัดๆเลย ในการฝึกพูด public speaking มันจะมีอยู่ session หนึ่งค่ะ เป็น session ตอบคำถามสดๆ
อืม
ถามว่า introvert ที่เขาไปฝึกพูดอ่ะเขาอยากฝึกพูดไหม อยากขึ้นเวทีไหม แหมก็อุตส่าห์ลงทุนลงแรงมาฝึกพูดแล้วเขาก็ต้องอยากขึ้นเวทีค่ะน้องมีน
อา
แต่เขาจะไม่เป็นคนยกมือ เพื่อจะไปตอบคำถามสดๆนั่นเอง
อืม
เขาจะมีความรู้สึกว่าก็เรียกฉันขึ้นไปดิ ถ้าเรียกก็จะขึ้น
อืม
แต่ถ้าให้ยกมือเองอ่ะ ฉันก็จะไม่ขึ้นหรอก
ก็คือรออยู่
คือเท่าที่พี่จีน่าสัมผัสได้อะด้วยเนื้อแท้ของของเขาอะค่ะ จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แบบ ชอบที่จะเป็นคนริเริ่มในการเสนอตัวเองก่อน
อืม
แต่ถ้ามีใครบางคนที่มาช่วยส่งลูกให้กระตุ้นเขาสักเล็กน้อยเนี่ย เออ เขาก็จะแบบทำเลยอะ
เป็นประเด็นที่ ที่น่าคิด แล้วก็รู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปอะค่ะ พี่จีน่า มีรู้สึกว่าได้ ได้มองเห็นเพื่อนในอีกมุมนึงเหมือนกัน คือฟีลแบบถ้าสมมุติว่าเราคุยกันในเรื่องธรรมดา เรื่องท่องเที่ยว หรือแบบต้องการให้เพื่อนเสนอความคิดเห็นอย่างเงี้ย แล้วเราแบบลองถามเพื่อนไปว่า เออ ไปเที่ยว ไปเที่ยวที่นี่ดีไหม หรือว่าเพื่อนมีความคิดเห็นว่ายังไง แล้วคือถึงแม้จะเป็นคนเงียบ หรือเป็นเพื่อนสไตล์ introvert เขาก็ตอบเรากลับมาก็ให้ข้อมูลแล้วก็เหตุผลที่ ที่ดีนะคะ
ประเด็นที่สามที่อยากจะชวนคุยค่ะ อันนี้อยากจะชวนคุยในเรื่องของรากปัญหาดีกว่า สาเหตุเลยละกัน เวลาเราคุยกันว่าไม่อยากถูกถามท่ามกลางคนเยอะๆ ในกรณีที่ตอบคำถามนั้นได้นะ ให้เราลองถามตัวเองว่าเราไม่อยากตอบเพราะอะไร พี่จีน่าสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่เขาไม่อยากตอบ แต่มันเกิดความตื่นเต้นน่ะมันเกิดความตื่นเต้น เพราะว่าพี่จำได้ว่าพี่อ่านหนังสืออะ พี่แชร์เรื่องนี้ไปเยอะพอสมควรแล้วค่ะ แต่มันเป็นหนังสือที่มันเป็นตำนานเกี่ยวกับ introvert อะค่ะ หนังสือ Quiet อะค่ะ มีศาสตราจารย์ที่เขาทำการศึกษา เขาวัดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ว่าคนที่เป็น introvert กับ extrovert อะ มีความแตกต่างในการตัวกระตุ้นยังไงบ้าง พบว่าเด็กที่เป็น introvert อะค่ะ เวลาถูกตัวกระตุ้นนะคะ อืม เช่นเขาให้มองเห็นภาพภาพคนแปลกหน้า ให้ดูรูปคนแปลกหน้าแบบเนี้ย สมองของเขาอะจะไวต่อการถูกกระตุ้นมากกว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับเวลาที่เราจะต้องไปพูดต่อหน้าชั้นน่ะ ระหว่างคนเป็น extrovert กับ introvert อะ extrovert จะไม่ได้ตื่นเต้นเท่ากับคนเป็น introvert คนเป็น introvert จะตื่นเต้นมากกว่า เพราะเขาไวต่อการถูกกระตุ้น เวลาเราตื่นเต้นหน้าชั้นน่ะลูก เวลาที่เราจะไปพูดหน้าคนน่ะ เออสมองเรามันจะถูกกระตุ้นใช่ปะ เหงื่อออกปากแห้งคอแห้งตื่นเต้นใจสั่นขาสั่น introvert จะ sensitive กว่า ดังนั้นเราต้องเข้าใจเขานะ อย่างกรณีที่บอกว่าไม่อยากถูกถามท่ามกลางคนมากๆ ไม่อยากถูกถามเพราะไม่อยากตอบ หรือเป็นเพราะเวลาคนมาพุ่งความสนใจให้กับเขาแล้ว เขารู้สึกตื่นเต้น ก็เลยทำให้ไม่อยากไม่อยากโดนถามตื่นเต้นตรงนั้นหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกับตอบไม่ตอบ แต่ตื่นเต้นตรงที่ทุกคนจะหยุดฟัง และพุ่งความสนใจมาที่เขา มันไวต่อการถูกกระตุ้นนะคะ
พี่จีน่าคะแล้วอย่างนี้เนี่ยมีมุมมองหรือว่าวิธีการไหนที่จะช่วยคนที่แบบถูกกระตุ้นได้ง่าย
คือถ้าเกิดพี่แชร์ตรงๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะไปบอกเขา คุณก็อย่าไปตื่นเต้นสิ โอ้โห มันมันยากถูกปะ
อืมมันไม่ได้เนาะ <chuckles>
ก็มันเป็นกายภาพเขาเลยอะค่ะว่าเขาอาจจะตื่นเต้นได้มากกว่าไวกว่าคนที่เป็น
ค่ะ
extrovert สิ่งที่พี่จีน่าช่วย นักเรียนลูกศิษย์ผู้เข้าอบรมที่เป็น introvert อยู่ปัจจุบันนี้ก็คือว่าเวลาที่เขาจะต้องขึ้นพูดบนเวทีหรือถูกถามท่ามกลางคนเยอะๆอะค่ะพี่ก็ชวนให้เขาอะคิดว่าเขาตอบคนที่ถามเขาแค่คนเดียว
อืม
นี่มันไม่ใช่การนำเสนอหรือการพูดต่อหน้าชุมชนเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปสบตาคนทั้งร้อยคนให้มันดูแบบแกรนอะไรขนาดนั้น
อืม
ให้เขาอะเชื่อมโยงกับคนที่ถามแล้วทำให้มันเป็นรายบุคคลทำให้มันเป็น personal เหมือนพี่ เอ ถามเรามาเรากำลังตอบคำถามพี่ เอ อยู่
อา
เราไม่ได้พูดให้คนหมู่มากพี่ บี ถามเราเราตอบพี่ บี เพราะจริงๆแล้วคนสไตล์ introvert เวลาถามตอบเป็นตัวต่อตัวเขาเขาโอเคเลยนะ
อืม
แล้วยิ่งถ้าคุยเชิงลึกได้เขาคุยได้เลยไม่มีปัญหาเลยเขากลับชอบด้วยซ้ำเวลาเราถามคำถามเชิงลึกกับเขา
ไม่ มินมองว่าวันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันได้แชร์กันสองเรื่องหลักๆเลยนะคะพี่จีน่า ก็คือเรื่องแรกเนี่ยเป็นประเด็นที่เรากลัวถูกถามท่ามกลางคนเยอะๆเนี่ยเป็นเพราะเรากลัวการถูกประเมินมากไปหรือเปล่า กับอีกประเด็นนึงที่พี่จีน่าแชร์ก็คือเรากลัวเนี่ยเพราะว่าเราเกิดจากความตื่นเต้น เราลองปรับสไตล์ดูไหมปรับจากการที่ต้องตอบคำถามท่ามกลางคนเยอะๆเนี่ยให้เป็นการตอบคำถามระหว่างบุคคลดูตอบคำถามกับคนที่ถามเราโดยตรงไปน่าจะช่วยลดความตื่นเต้นตรงนี้ได้
แต่ยังไงก็ตามนี่เป็นเพียงตัวอย่างสองประเด็นเท่านั้นเองที่วันนี้เราสองคนจีน่ากับน้องมีนมาชวนคุยกันหลักๆเลยก็อยากให้คุณลองหาสาเหตุให้เจอดีกว่าค่ะว่าที่เราไม่อยากถูกถามท่ามกลางคนเยอะๆอะสาเหตุที่แท้จริงน่ะเป็นสาเหตุอะไรเพราะถ้าเกิดว่าสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เป็นเพราะตื่นเต้นในการที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะหรือสาเหตุที่แท้จริงไม่ใช่ว่ากลัวถูกประเมินแต่เป็นสาเหตุอื่นวันนี้ที่เราแชร์ไปก็อาจจะไม่ใช่เป็น solution หรือทางออกที่แท้จริงก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้ในการที่ลองมาวิเคราะห์ดูก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราไม่อยากถูกถามเนี่ยมันคือสาเหตุอะไรกันแน่เพราะถ้าเกิดเรารู้ต้นเหตุเราก็จะแก้ไขได้ถูกจุดค่ะแล้วพบกับจีน่าและน้องมีนใหม่นะคะกับ plearn Podcast ในช่วง เอ็กซ์ วาย Talk ค่ะไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย